มีซีนหนึ่งที่ตัวละครที่ชื่อว่าภูมิเนี่ยนั่งคุยกับพระเรื่องน้ำแตกอย่างเงี้ย
ณ จุดนี้เป็นเส้นทางที่เข้าไปในป่าลึก ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่มีผู้พบวัยรุ่นหายเข้าไปในป่าโดยไม่มีสาเหตุ
อนัชชาผู้สาระครับทำตำแหน่งผู้ช่วยผู้กำกับครับผมเรื่องย่อของหนังนะครับมันเป็นช่วงเวลาปริศนาแห่งหนึ่งครับที่ตัวละครหายเข้าไปในป่าโดยที่มีตำรวจหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยตามสืบเรื่องนี้อยู่คนที่หายไปมันเป็นคนในวงการนางแบบนายแบบอะไรเงี้ยเรื่องก็เลยเกิดขึ้นจากตรงนั้นหลังจากนั้นน่ะนางก็เกิดพฤติกรรมประหลาดอย่างเช่นแบบเสพติดกามอารมณ์หมกมุ่นอยู่แต่เรื่องเพศอะไรเงี้ยครับ ที่มาที่ไปเท่าที่ถามพี่ต้นและคุยกับพี่ต้นมาพี่ต้นชอบหนังสือของพี่คุณนะครับมันมาจากหนังสือนอนใต้ลองหนาวอีกเรื่องนึงรู้สึกว่าจะชื่อสนไซเปสของพี่กุ๊บจีรัตน์จุดเชื่อมต่อจริงๆแล้วคือนอนใต้ละอองหนาวเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการพูดถึงเรื่องเซ็กความใคร่โดยเล่าผ่านแบบความเชื่อทางศาสนาแต่ว่าสนไซเปสเนี่ยมันจะเล่าถึงความรักของหญิงสาวคู่หนึ่งที่มีความรักต่อกันแต่รักกันไม่ได้
คือมันเป็นเรื่องการสืบพันธุ์มากกว่าเรื่องความรัก
ใช่ใช่ แต่ว่าเขาพยายามจะใช้ความรักเป็นตัวเล่าคู่ขนานนะพี่ต้นก็เลยเอาสองเรื่องนี้มา develop ผสมกันให้เป็นหนังชื่อว่าปรากฏการณ์ครับ
But the reason why I came to see you here tonight was because I wanted to give you something.
แล้วคราวนี้พอมาขั้นตอนหานักแสดงก็หายากอีกนักแสดงที่เขาเรียกว่าอะไรอะมีเบอร์เงี้ยเขาก็คงจะไม่เล่นอย่างนี้ก็เลยต้องหานักแสดงเป็นผู้หญิงที่เรียกว่ากล้าเล่นแนวนี้จนกระทั่งได้น้องไพลินเนี่ยมาเล่นเป็นนางเอกของเราอะไรเงี้ยครั้งแรกที่เจอเนี่ยต้องบอกเลยว่าแกดูเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ charming นะ attractive มากแล้วก็รู้สึกว่าจะกล้าเล่นเหรอเนี่ยจะกล้าเปิดนมให้กูดูเหรอวะอะไรเงี้ยยังคิดอย่างนี้อยู่นะแล้วก็ถามตรงๆเลย straight ตั้งแต่ก่อนเจอกันละอันนี้แบบมันโป๊เปลือยนะอะไรเงี้ย น้องเขาโอเค
คือบทเนี้ยหาคนเล่นยากมากหาอยู่ครึ่งปีอ่ะเราหายันดาราหนังโป๊เลยนะพี่ยันแบบวงการพริตตี้หรืออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีใครเหมาะสมอะไรเงี้ย
ไพลินก็จะเล่นเป็นปนาค่ะปนาก็เป็นนางแบบลูกครึ่ง character เขาก็จะออกเป็นแบบทุกคนก็มองเขาว่าเขาต้องการ attention เขาต้องการให้คนสนใจอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่อะค่ะเขาก็จะดูเหมือนจากภายนอกเป็นคนอย่างนั้นแต่จริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง introvert
ด้วยความเป็นตัวน้องเขาเองนี่นะเรียกว่าภาษาไทยบางอันก็ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แล้วบางทีเรื่องในภาษาของเรื่องไอ้ภาษา erotic เนี่ยมันจะมีศัพท์ภาษาบางคำซึ่งภาษาไทยมันอาจจะพูดแล้วมันรู้สึกว่ามันได้ใจกว่าภาษาอังกฤษก็ต้องพยายามอธิบายให้แกฟัง พยายามหา acting coach ซึ่งสอนน้องเขาให้มีอารมณ์อย่างนั้น
เวลาเขาอยากได้อะไรเขาก็จะพูดออกมาแบบไม่มีฟิลเตอร์อ่ะเขาจะพูดแบบตรงๆเลย ก็จะใช้คำที่แบบว่าอาจจะไม่ได้สุภาพอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างนะ <laughs> เพื่อให้เราเหมือนมันเพื่อให้มันเข้าไปในหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พอมานักแสดงผู้ชายเนี่ยคิดถึงหน้าอนันดาเป็นคนแรกเลย คราวนี้ก็มีคำถาม question ว่าเฮ้ยอนันดาแม่งเล่นมาวะอะไรเงี้ย ซึ่งผมบอกเลยว่าก็เซอร์ไพรส์นะ แล้วก็คิดว่าเป็นคนเดียวในราชอาณาจักรแล้วมั้งที่เล่นบทอย่างนี้ได้อนันดา
มันบอกว่าครั้งสุดท้ายของคนที่จะหายเนี่ย จะต้องไปหายในป่า เหมือนกลับเข้าสู่ธรรมชาติอะไรทำนองนั้นน่ะ
ทำไมต้องเป็น Sci-Fi แล้วพี่รู้สึกว่า Sci-Fi นี่มันเป็นหนังที่พี่คิดว่าพูดกับทุกๆคนนะอยากมีหนัง Sci-Fi เป็นของตัวเอง แต่ Sci-Fi มันใช้เงินทุนสูงอะมันต้องใช้ CG ใช้อะไรอย่างนี้เยอะ แล้วจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนชอบหนัง Sci-Fi ด้วยหลังๆนี่รู้สึกว่าชอบหนังอะไรที่มันอาจจะหลุดเหนือเหตุผล นิดนึงเราก็มาผสมกับไอ้ความเป็น erotic อย่างเงี้ยไปด้วยกัน
ซึ่งหนังไทยไม่ค่อยมีในอุตสาหกรรมไทยอะผมว่าน้อยมากถ้ามีอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับมุมมองที่เล่าเรื่องเซ็กผ่าน ศาสนาอะไรเงี้ยอย่างเช่นยกตัวอย่างมันจะมีซีนหนึ่งที่ตัวละครที่ชื่อว่าภูมิเนี่ยนั่งคุยกับพระเรื่องน้ำแตกอย่างเงี้ยผมแบบเฮ้ยมันแปลกประหลาดนะ แล้วมันไม่มีใครมาเล่าในมุมอย่างเงี้ย
ก็คิดเหมือนกันนะว่าอ้าวแล้วอย่างเรื่องเชมยังผ่านทำไมเราจะไม่ผ่านทำไมคนไทยทำบ้างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วหนังเราไม่ได้โป๊ขนาดนั้นนะผมคิดว่าหนังเรามันไปรุนแรงทางขนบประเพณีอะแต่ใช่มันอาจจะมีซีนที่สื่อถึงอวัยวะเพศแต่มันไม่ได้เล่าตรงๆอะมันเป็น symbolic อะไรเงี้ยเล่าผ่านสัญลักษณ์ต่างๆของหนัง
มันก็น่าจะผ่านนะตอนนี้เขาก็เป็นเรื่องของจัดเรตติ้งแล้วนี่ใช่ไหมมันไม่ได้มีการแบนหนังแล้วก็คิดว่าน่าจะ ได้นะ มันชื่อมันก็น่าจะเหมาะดีนะถั่วไปเปลือยแล้วก็น่าจะมันทุกเม็ดตามสไตล์โกแก่ของเรา
ฝากหนังหน่อยครับ
ก็ฝากหนังก็เรื่องนี้ก็ผมคิดว่ามันเป็นหนังที่มีช่องมีแนวใหม่ๆนะก็อยากจะให้คนเข้าไปดูนะครับน่าจะสนุกตื่นเต้นตลอดเวลาไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะอยากจะฝากหนังเรื่อง Resemblance ด้วยนะคะ เป็นหนังที่ค่อนข้าง interesting แล้วก็เชื่อว่าแปลกใหม่นะคะสำหรับคนไทย ใครที่ชอบแนวอาร์ตหรือชอบอะไรแปลกๆที่ยังไม่เคยเห็นก็ควรที่จะต้องดูนะคะ
อยากให้มาดูกันเยอะๆฮะถ้าใครชอบความประหลาดแหวกแนวอะไรเงี้ยเจอกันได้ที่โรงภาพยนตร์ครับผม
ณ จุดนี้ เป็นเส้นทางรกที่เข้าไปในป่าลึก ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่มีผู้พบวัยรุ่น 6 คนหายเข้าไปในป่า โดยไม่มีสาเหตุ
ทุกคนไม่รู้ว่าเธอไปไหน แล้วเธอก็ไม่ได้บอกใครตอนเธอไป ผมว่ามันดูแปลกๆ แล้วน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องคนหาย
ผมไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่า ในป่าในถ้ำนั่น ผมหายไปกับเวลา
I feel more and more like I'm in a different body. I don't know why, and I don't know when I'm going to be back.
ผมคิดว่าคุณปานาเนี่ย น่าจะไปมีความสัมพันธ์กับฝรั่งคนนี้
How did you know where I lived?
The world's not as big as you think. But the reason why I came to see you here tonight was because I wanted to give you something. Something that you won't forget for the rest of your life.
สาวๆ บางคนที่เขานอนด้วยเนี่ย ก็คือหายตัวไปครับบอส มันบอกว่าครั้งสุดท้ายของคนที่จะหายเนี่ย จะต้องไปหายในป่า เหมือนกลับเข้าสู่ธรรมชาติอะไรทำนองนั้นน่ะ
It must have started when the voice inside myself changed. Like, it's not my own voice anymore.